รอดู ถ้าเกิดว่าได้เปิดก่อน CC มีคนโดนเปิดก่อนแล้วเกมก็อาจจะเปลี่ยนไม่แน่
ว่าซีซี
สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนครับ
เล่นด้วยได้ไหมครับ
ขอบคุณด้วยในคุณปาลาเปานะครับผม อยากเล่นด้วยกันเข้าห้องเข้าเลขห้องให้ทันเลยนะครับผม เหนื่อยๆครับวันนี้ยังไม่เปิดตัวแล้วกัน แพ้มา6ตาติดเลยเหรอครับ เอา1,000ไหมอย่างนั้นเหรอ ของจริงเขาไม่พิมพ์หรอกนะครับน้อง นี่เป็นไง สายเหรอ แต่ฟิลจะไปกินทำไมตั้ง20แผ่นวะนะ เสียงสะท้อนแบบไหนอะ เสียงสะท้อนทุกคนไหมครับ ถ้าเสียงสะท้อนลอง ออกแอปแล้วรีแอปใหม่นะครับผม จะเอาเพชรไปทำอะไร เอาเพชรไว้ทำแบบนี้ครับ แบบนี้ทุกวันวันละ3ลูก ตอนนี้ผมมีเป็น100ลูกแล้ว เหนื่อยนิดหน่อยครับผมทำงาน สวัสดีผู้ติดตามใหม่นะครับผม โอเค ถ้าใครเสียงสะท้อนก็ ออกแอปรีใหม่นะครับ จะแลกลูกแก้วด้วยอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะแลกลูกแก้วด้วยอะไร
We must use our extra.
หมาย ถึง ลอตเตอรี่
Till death do us part.
ไม่ใช่ ไม่ ลูกแก้วทอง ลอตเตอรี่ทั่วไป โอ้ ด้วงนี้ของเรา ยังไม่มี ดูรางวัลตรงไหนอ่ะ นี่ไง มีหมดแล้ว ไว้ก่อนละกันนะ เฮ้ยคัมภีร์นี้ลดราคาด้วยแหละ แถมวันนี้ก็ยังซื้อได้ด้วยเหรอ แกนพลัง เดี๋ยวนะ แกนพลังนี่มัน
ใส่แว่นดำโชว์เท่หน่อยครับพี่ชาย
มันจะดีเหรอครับ จริงๆผมไม่ค่อยอยากใส่แว่นเท่าไหร่ครับผม เพราะว่า ถ้าใส่แว่นทีไรแล้วก็ ผมจะได้ยินเสียงเพลงนี้ทุกทีเลยทุกคน มัน หยุด หยุดเลย
พี่เขตครับ ผมชอบพี่อาหารตูดมาเลยไม่ไหวแล้วเก็บรูปพีไปชักว่าวทุกวัน
โอ้ย อะไรครับเนี่ย เผลอไม่ได้เลย ขออนุญาตนั่งอ่านคอมเมนต์ก่อนเพลินๆนะ โดเนทลิงก์หน้าโปรไฟล์นะครับผม ถ้าลิงก์หายก็เข้าหน้า IG ก็ได้ครับ เสียงอะไรร้องอ่ะ เสียงกบครับผม โดเนททางไหนก็โดเนทตอนนี้มีทาง True Wallet แล้วก็ทางพร้อมเพย์ครับ ค่อยพี่ออกง่ายมาก ไอแกนแดงๆนี่มัน อันเดียวกับกิจกรรมนี้ใช่ไหม เดี๋ยวนะ แกนพลัง เนี่ย อันเดียวกันนี่ใช่ไหม
กลับมาแล้วครับไปฟาร์มเงินมา
ขอบคุณคุณโมชิครับผมขอบคุณครับ เฮ้ยแล้วโอ้โหอย่างนี้ก็ หวานหมูอร่อยเหาะเลยดิผมมีตังค์ตั้ง200,000อย่างรวยครับถ้าซื้อหมดนี่เราจะได้เท่าไหร่ 5,000ได้มา อ๋อได้มา10อันโอเคนึกว่าซื้อได้เยอะ ลองขำๆปะล่ะ ผมอยากได้ยอนนะ ยอนกับคิกซี่อ่ะมันแบบ มันถูกใจใช่เลย
อยากเห็นพี่ใช้ปองจังเลย
ได้ครับเดี๋ยวผมใช้ปองให้ดูขอบคุณโดเนทนะครับผม โอเค เราเข้าไป มันเล่นตรงไหนนะ เข้าตรงไหนวะ ลอตเตอรี่
Can't wait!
อันนี้ใช่ไหม จัดไปเลยครับอันแรก ไม่ต้องรีรอชักช้าลีลา อู้หู ไปอีก5ครับ
อารมณ์เสียอยู่เหรอ มาคุยกับคริสซี่สิ
ผมไม่ได้โปรนะ ผมไม่ได้โปร ผมไม่ได้โปรนะครับ GM ผมไม่ได้โปร
อยากให้พี่เต้นให้ดูอะคะ
ขอบคุณ donate นะครับผมเฮ้ยขอบคุณ
เกินไป
donate นะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ50 บาทกับ20 บาท
เพลงต้องมา
เพลงต้องมาอย่างนั้นเหรอครับแม่ถ้างั้นก็ จัดไป ก็แล้วกันนะ เฮ้ย ได้ไงอ่ะ ได้ไงอ่ะ เฮ้ย ผมไม่ได้โปรนะครับทุกคน ใครถึงใครที่งงอยู่นะครับ ก็คือ ผมเล่นกิจกรรมอันนี้ครับ ทุกคน ที่เนี่ย อันเนี้ย แล้วคือผมอะบอกว่า ผมอะอยากได้คิกซี่ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้นี่ อันนี้ อันไหนวะ เฮ้ย อ้าว หายไปแล้ว เหลืออันนี้ถูกแล้ววะ ฮะ อ้าว อันนี้แหละถูกแล้ว ผมบ่นว่าผมอยากได้คิกซี่กับยอน แล้วมันก็มาเลยครับ <laughs> เฮ้ย โอ้ย โดเนทซ้อนกัน
คนกดอึ้งกรรมการอึ้งผมก็อึ้ง
อึ้งกันไปหมดขอบคุณโดเนทนะครับผมขอบคุณครับ เมื่อกี้ฟุกครับ แล้วก็คุณแอนโนนิมัสนะครับผม <laughs> ได้ไง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม 50 บาท โอเค ตอนนี้เรามีแกนอยู่ 21 อัน
ได้ไงอะ
อ้าว อ๋อ ในเว็บมันเร็วกว่า โอเค มาต่อครับผม ผมอะอยากจะได้มูลาดแดงกับยอนครับ นี่มูลาดแดงกับยอน มูลาดแดงนี่อยากได้ตั้งแต่ไอกิจกรรมที่กดไอ้นี่แย่งกันแล้ว ที่ว่าเลขเหลือน้อยๆแล้วก็กดแย่งกันอะ มา เข้าตรงไหนนะ ไอเทม ไม่ใช่ ลอตเตอรี่ วงแหวนเวท ไปต่อครับ ไม่ต้องรีรอชักช้าลีลา เสียงเหมือนไม่สบาย ผมเมื่อเช้าปวดหัวมากเลย เหมือนหวัดจะลงคอ เอ้ย ขอบคุณของขวัญใน TikTok ทุกคนนะครับผม ขอบคุณครับ โอเค ไปอีก5ครับ บึบ โอเค ไปอีก
คลิปไอ้ฟีดผมทุกวันจนต้องเข้ามาดูไลฟ์เมื่อไหร่ไอ้จะเลิกปั่น
ขอบคุณ